ยนามกิจครั้งแรกอาจจะ ยังเข้าใจได้ไม่ทะลุปุโปร่ง แต่ว่าก็มีได้เต็มอยู่2ท่าน ส่วนอีกที่เหลือก็อาจจะมีผิดเล็กๆน้อยๆหรือผิดเยอะบ้าง
ผิดเล็กๆน้อยๆเฉย
เวลาไม่พอ คือต้องให้ทำให้ใช้เวลามากกว่านี้ พอดีมันติดพันสอนติดพันมันไม่จบไง เราก็เลยใช้เวลาน้อยไปหน่อย อีกอย่างหนึ่งตัวอย่างเยอะไป
ไทยรัฐได้คะแนนน้อยสุดในห้องอ่ะ ไทยรัฐได้คะแนนน้อยสุดในห้องอ่ะวันเนี้ย
เอาเหรอ
ใช่
ไทยรัฐผิดเยอะแต่ว่าไทยรัฐไม่เข้าใจเรื่องนามกิจ
ใช่
มาดูข้อแรกมีโจทย์มาให้คือ ภุชะ คมะธาตุ กุยแล้วก็สัตโต สัตว์ผู้ไปด้วยขนดหาง คือเอาตัวบทหน้ากับตัวธาตุมาลงปิปัจจัยปิปัจจัยเนี่ยลงแล้วทำไง ใช่ลบที่สุดธาตุแล้วก็ลบตัวมันเองจากนั้นลบปิทิ้งไปลบที่สุดธาตุทิ้งไปก็เหลือคอควาย ตัวเดียว จากนั้นเมื่ออัญญบทเป็นสัตโตมันก็ต้องมีรูปเป็นภุชโคแต่ว่าในรูปวิเคราะห์มันแปลอย่างไร บทหน้าที่เป็นตัวนามเนี่ยแปลด้วยออกสำเนียงวิภัตติอะไรก็ประกอบด้วยสำเนียงวิภัตตินั้นก็เป็นภุเชนะ ส่วนตัวธาตุเนี่ยรูปวิเคราะห์เนี่ยเราต้องนึกถึงกริยาขยาตเป็นอันดับแรกก่อน ถ้าลงพวกหมวดกิตปัจจัยคือกุยนีนวุตุรูรู้ว่าลงปัจจัย5ตัวนี้นะใช้อาขยาตอย่างเดียว ใช้ติ หรืออันติวัตมานาอย่างเดียวไม่ต้องนึกถึงอะไรอื่นอีกเลยคือนี่คือ รูปวิเคราะห์ของมันจะต้องประกอบเป็นอาขยาตที่เป็นกัตตุวจกหรือเหตุกัตตุวจกเท่านั้น ฉะนั้นเวลาแปลว่าผู้ไปด้วยขนดหางคำธาตุ เวลาเป็นอาขยาตก็แปลงคำว่าเป็นคัจฉะลงติ เสร็จแล้วยตะต้องมีกิตะ ปัจจัยกุยนีนวุตุรู มียตะเท่านั้นแต่ว่ามันไม่ปรากฏอยู่ในรูปวิเคราะห์หรือบทสำเร็จหรือโซนบทสำเร็จ ก็ขึ้นมาแปลเองก็สัตว์ใดย่อมไปด้วยขนดหางอันนี้เป็นขนดหางนะ บางคนบอกเป็นหางอย่างเดียวบางคนบอกเป็นขนดหายไปอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ให้ผิดอะไรแต่ว่า ให้ตอบว่า พุเชนะคือสัตว์ใดย่อมไปด้วยขนดหางเหตุนั้นสัตว์นั้นชื่อว่า ผู้ไปด้วยขนดหาง ที่จริงเวลาเขาแปลชื่อว่าพุชคะแล้วก็แปลว่าเรียกว่าผู้ไปด้วยขนดหางแต่ว่าเราไปออกศัพท์ไปเลยก็ได้ชื่อว่าผู้ไปด้วยขนดหางข้อหนึ่ง ที่ผิดกันจริงๆเนี่ยมีแค่2รูปมั้งที่ผิดเนี่ย คือท่านวินดากับท่านสิริศักดิ์เท่านั้นเองหรือเปล่าไม่รู้น่าจะใช่นะ มันมีพุนเชนะมาจากไหนไม่รู้ ใช่ไหม ฉะนั้นตัวนี้ก็คือไม่ได้เป็นพุทธทาสไม่ได้เป็นพุทธทาสที่เป็นไปในความกินเวลาใช้งานลงอาคมต้นธาตุและอาเทนีอาคมเป็นนัสวัคอันนั้นไม่ใช่ อันนี้คือพุทธะ ตัวมันเองคือตัวนามเลยแปลว่าด้วยขนดหางฉะนั้นพุทธโคหรือพุทธคะก็คือ พญานาคหรือสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่ไปด้วยขนดหางได้ แต่งูบางตัวมันไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้มันต้องวิ่งแล้วชูไปได้เนี่ย
จงอางไงจงอางไป
นะ ใช่ โดยมากก็พูดถึงพญานาคแต่ว่าที่เป็นถ้าจะเป็นงูจริงๆอ่ะเขาจะใช้คำว่าอุเรนะขจติติอุรโคอันนี้ไปด้วยอกเลื้อยไป เอาอกเลื้อยไปเงี้ย
แต่ พญานาค
อันนั้นก็เป็นงูฉะนั้นพุทธคะโดยมากก็เป็นพญานาค มันข้อที่หนึ่งก็ ถ้าตอบอะไรเป็นกัตตุกตุสนะแต่เราไม่ได้ถาม มาดูข้อที่สอง เป็น ชานะ รับธาตุมีปัจจัยฉะนั้นเวลาคำแปลคือบุรุษผู้ได้ซึ่งฌาน ฌานให้เขียนเป็นตัวนี้นี่ชานะ ชานะนะเป็นนอหนูบางคนเขียนเป็นนอเนนมาอันนี้ ถ้ามันเกินสองตัวไปผมก็ให้ผิดเลยนะ ฉะนั้นเวลาแปลเวลาตั้งรูปวิเคราะห์ บทหน้าออกแสดงว่าอะไรก็เป็นวิภัตตินั้นไปก่อนคือชานัง ส่วนตัวธาตุถ้ารู้ว่าเป็นธาตุตัวไหนเนี่ย ก็เอาธาตุตัวนั้นมาประกอบเป็นอาขยาต อันนี้มีคำแปลว่าโดยปกติด้วยฉะนั้นสีเลนะจะอยู่ตัวท้ายบวกอิติฉะนั้นตรงเกียร์ขยะตัวเนี้ย ไม่ต้องใส่อิติมาเป็นแค่ลพติ แล้วก็สีเลนาติชานะลาภีเป็นชานะลาภีได้ยังไงบทสำเร็จ ก็มีปัจจัยไงมีปัจจัยลงแล้วลบนะทิ้งก็เหลือแต่สระอีฉะนั้นก็เป็นลพี ปัจจัยที่นั่นนะทุกตัว เมื่อตัวมันเองลบทิ้งไปได้มันก็จะคงกฎของมันไว้ว่าต้องทีฆะ ตัวต้นธาตุที่เป็นอะให้เป็นอาคือทำเสียงให้ยาวให้ได้ตอนนั้นก็เป็นลาฉะนั้นตัวนี้จะเป็นชานะลาพี ส่วนใครที่ตอบเป็นลาลา ชานะลาพิโน อันนั้นคือมันเป็นอัญญบทเป็นผู้พจน์แต่อัญญบทที่ให้มาคือเป็นเอกะฉะนั้นตัวนี้คือเป็นลาพีเฉยๆถ้าตรงนี้เป็นปุริสา ในรูปวิเคราะห์ก็ต้องเป็นชานังแล้วตัวนี้ก็เป็นละพันติเป็นผู้พจน์แล้วก็สีเลนาติแล้วก็ชานะลาพิโนปุริสาฉะนั้นเอกะ เป็นชานะลาพีตรงนี้เป็น วัดเอกพจน์ละปติเวลาแปลก็บุรุษใดย่อมได้ซึ่งฌานโดยปกติ เหตุนั้นบุรุษนั้นชื่อว่าผู้ได้ซึ่งฌานโดยปกติ
อะไรนะบุรุษใดย่อมได้ซึ่งฌานโดยปกติ เพราะเหตุนั้นบุรุษนั้นชื่อว่าผู้ได้ซึ่งฌานโดยปกติ
ครับ ถูกไหมหรือผมตรวจให้ผิดหรือผมตรวจให้ถูก
ผู้ได้ซึ่งฌาน เดี๋ยวอาจารย์เขียนขีดข้างล่างแล้วก็ให้ผิด
อันไหนมาดูซิ
ผู้ได้ซึ่งฌาน
ไม่ใช่ใช่
ขีดแล้วก็ให้ผิด
จะให้ตัวนี้ถูกแล้วหากินที่อื่นไง ไหน
บุรุษใดย่อมได้ซึ่งฌาน
ตัวนี้ไอ้ประโยคยะมันต้องแปลว่าย่อมก่อนไง
อ๋อ
ผู้มันออกมาจากตัวข้างล่างนี้
อ๋อ
ฉะนั้นข้างบนคือเนี่ยต้องแปลว่าย่อมก่อนตัวนี้แปลว่าย่อม ย่อมก่อนแล้วข้างล่างค่อยแปลว่าผู้บทสำเร็จค่อยแปลว่าผู้
อ๋อโอเคโอเค
หาที่อื่นกินตัวหนึ่งดิ
ไม่ให้
โอเค ฉะนั้นคือในรูปวิเคราะห์แปลอักขยะเป็นอักขยะไปก่อนย่อมพอบทสำเร็จมันสำเร็จเป็นคุณนามไงมันเลยมีคำแปลว่าผู้มาผู้ได้ซึ่งฌานโดยปกติ อันนี้คือข้อที่สองต่อมาข้อที่สามข้อที่สามเริ่มผิดแล้ว อุบาสกอุบาสิกาผู้กระทำซึ่งบุญอันนี้บอกว่าให้ลงนวุปัจจัย นวุปัจจัยดูคำแปลมันก่อนผู้ทำซึ่งบุญฉะนั้นแปลเป็นกัตตรูปกัตตุสัตนะธรรมดาฉะนั้นไม่มีสีเลนะในรูปวิเคราะห์ไม่มีศีลมัสสาติในรูปวิเคราะห์ก็เอาได้เลยก็คือบุญยัง ซึ่งบุญกระธาตุถ้าเป็นอักขยะเป็นกัตตวจกเรานึกถึงในธาตุ8หมวด กระธาตุอยู่ในหมวดตนธาตุปัจจัยประจำหมวดธาตุทั้งหมดนี่คือโอปัจจัยก็เป็นกโรติ แล้วก็มาบวกอิติได้เลยก็เป็นกโรติติแล้วก็ปุญญกาลิกาอุปาสิกา
นี่
เป็นกาลิกาได้อย่างไรเป็นกาลิกาได้อย่างไรนวุปัจจัยไม่มีอำนาจในการรบที่สุดธาตุไม่ต้องรบ ไม่ต้องใส่ตัวอื่นมาถ้ามันเป็นธาตุสองตัวอย่างนี้
ลืมสระอาตัวเดียว
ฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น หรือถ้าแปลนวุเป็นอากะมันก็เป็นกะกะละกะ กะละกะใช่ไหมกะละกะอิทธิลิงให้ลงอีกที่หน้ากอไก่ก็เป็นกะริกา แล้วต้นธาตุบุรษะให้ทีฆะด้วยก็เป็นการิกา
ลืมสระอาตัวเดียว
นะลืมสระอาตัวหนึ่งบางคนใส่ยอยักษ์มาเป็น กายิกาอีกายิกาตัวนั้นมาจากอะไร ถ้าการที่มันจะมียอยักษ์ได้ต้องแปลว่าธาตุที่มีสระอาเป็นที่สุดธาตุตัวเดียวมีสระอาเป็นที่สุดเนี่ย จะลงยอยักษ์ไปก่อนเช่นทายิกาเนี่ย ทายกทายิกานะถึงจะลงยะฉะนั้นถ้าธาตุสองตัวเนี่ยไม่ต้องทำอะไรกับมันถ้าเป็นอิทธิลิงก็ลงอีแล้วก็แปลรูปเป็นอากาศก็เป็นกะริกาต้นธาตุเป็นสะทำเป็นอาก็เป็นกาลิกา ฉะนั้นเวลาแปลรูปวิเคราะห์คือ อุบาสิกาใดย่อมกระทำซึ่งบุญเหตุนั้นอุบาสิกานั้นชื่อว่าผู้กระทำซึ่งบุญ ก็จะเป็นธรรมหรือกระทำก็ได้ ฉะนั้นข้อนี้จะผิดตรงช่วง กาลิกาตัวนี้ ส่วนข้อที่สี่เนี่ยบางคนก็ตั้งรูปวิเคราะห์ถูกแล้วก็แปลผิด บางคนแปล ถูกตั้งรูปวิเคราะห์ผิด ใช่ไหมคือธรรม วัฏตุ ภิกษุผู้แม้กล่าวซึ่งธรรมเป็นปกติฉะนั้นถ้าแปลผู้มีอัน ผู้มีอันเป็นปกติ ก็จะเป็นอะไรสมาสรูปตัดศีลสนะในรูปวิเคราะห์ ตัวธาตุเนี่ยต้องประกอบด้วยตุงปัจจัย ฉะนั้นตัวเนี้ยถ้าเราทำตามกฎของตุงปัจจัยก็ธาตุมีทะบริสุทธิ์อาบริสุทธิ์ธาตุเป็นตะแล้วลง ตุงไปได้เลยก็เป็น ธรรมังวัตตุง
ทำไม
ศีลมัสสาติธรรมวัตตา ถ้าเกิดใคร ทำตัวของตุงปัจจัยไม่ได้ก็เอาวัตธาตุก็ลงอี แล้วก็ลงตุงได้เลยก็เป็นวะทิตุงก็ได้ธรรมังวะทิตุงศีลมัสสาติธรรมวัตตา มันสำเร็จเป็นธรรมวัตถุก่อน แล้วก็ปัจจัยอย่างสัตถุก็คือสัทธาสัทธโรอันนี้ก็เป็นธรรมวัตตาธรรมวัตตาโร ฉะนั้นเวลาแปลเนี่ย ในรูปวิเคราะห์ของตัวด้านหน้าเนี่ยให้แปลตุงไปก่อนฉะนั้นมันจะไม่มียะ มันจะไม่มียะในรูปวิเคราะห์แต่มีตะอยู่ด้านตรงบทสำเร็จของสาธนะ เวลาแปลก็วัตตุง ก็ อันว่าอันกล่าวหรือเราแปลโดยที่ไม่ใส่อันว่าก็ได้อันกล่าวคืออันความการเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งได้เลยชอบใจตัวไหน
อันว่าอันกล่าว
ความกล่าวหรือการกล่าวถ้าเกิดตรงนี้เอาอันตัวนี้ก็ผู้มีอันถ้าอันว่าการตัวนี้ผู้มีการถ้าความก็ผู้มีความฉะนั้นเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งได้ผมใช้คำว่าอันกัน
โดย
อันกล่าวธรรมังซึ่งธรรมตัวนี้แยกเป็นอะไรสีลังสีลังกับอัสสะสีลังเป็นปกติอัสสะภิกขุโนของภิกษุนั้น
อัน
อิติ เพราะเหตุนั้น หรือเหตุนั้นเฉยๆก็ได้แปลเหตุตัวนี้แปลว่าเพราะเหตุนั้นหรือเหตุนั้นเฉยๆก็ได้อิติเหตุนั้นหรือเพราะเหตุนั้น โสภิกขุภิกษุนั้นธรรมวตาชื่อว่าผู้เป็นกล่าวซึ่งธรรมเป็นปกติ ฉะนั้นที่จะผิดกันไม่ได้เต็มคือแปลรูปวิเคราะห์ไม่ถูก คือ อะไรสักอย่างนะอันกล่าวซึ่งธรรมเป็นปกติของภิกษุใดมีอยู่ใครเป็นต้นแบบ <laughs> ของภิกษุใดมีอยู่ ใครเป็นต้นแบบท่านไพรัตน์ เดี๋ยวก็นี้ท่านทัศนัยเป็นต้นแบบหรือท่านสมชาย สมชายใช่ไหม แล้วก็เอามากันเป็นทั้งหมดเลย เอาคนอื่นก็เลยเอามาหมดเลยไหม
บอกแล้วข้อแน่ผมทำถูก
นั่นคือการแปลรูปวิเคราะห์อันนี้ก็เรียกว่าสมาสรูปตัดศีลสมณะมันเป็นรูปวิเคราะห์ของสมาสสมาสคือการอนุการกล่าวซึ่งธรรมเป็นปกติของภิกษุนั้นเหตุนั้นภิกษุนั้นชื่อว่าผู้มีอันกล่าวซึ่งธรรมเป็นปกติ
ปกติ
อันนี้ก็มีถูกประมาณ2รูปที่ได้เต็มนี่แหละถึงถูกกันคือท่านจำเริญกับท่าน นวชัยใช่ไหม
ผมก็ถูกข้อเนี้ยข้อสี่ผมถูก
ถูกทั้งหมดหรือเปล่า
ถูกหมดเลยของข้อสี่อะ
เหรอแล้วผิดข้อไหนเนี่ย
ฮะ ผมไปผิดข้อ สองข้อสามข้อห้า
โอ้ผิดเยอะนะถูกผิดเยอะมากกว่าถูกอีก <laughs> ก็สองถูกข้อเดียวข้อที่ยากยากถูกแต่ข้อง่ายผิดหมดเลย
ไอ้ข้อสามมันผิดตรงรูปวิเค เพราะเฉย
เอาละ เอาดูข้อสุดท้าย เห็นไหมชนทั้งหลายผู้กระทำซึ่งการงานโดยปกติอันนี้บอกมีบทหน้าเป็นกัมมะ เวลาแปลว่าซึ่งการงานก็เป็นกัมมัง ฉะนั้นเราเวลาเราได้มาเนี่ยเราได้ตัวบทสำเร็จของมันมาเนี่ยเวลาคืนรูปเป็นรูปวิเคราะห์เราต้องรู้ให้ได้ว่า ไอ้ตัวนี้มันเป็นธาตุอะไรพวกนี้คือธาตุอะไรเสร็จแล้วในรูปวิเคราะห์แล้วก็เอาธาตุตัวนั้นที่ยังไม่ได้ลบอะไรทั้งสิ้นน่ะมาประกอบเป็นอักขยะ บทสำเร็จมันอันนี้ว่าคือชนาฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นกโรนติกัมมังกโรนติสีเลนาติกัมมะ
โล
กูหรือกัมมะกุโน
ของผมธรรมกุโล
ฉะนั้น รูปัจจัยอ่ะปัจจัยที่เนื่องด้วยละลงแล้วลบละทิ้งเป็นอันดับแรก เสร็จแล้ว
มะกู
ลบที่สุดธาตุ ก็เหลือแค่กอไก่ก็เอาสระอูไปใส่ ฉะนั้นเมื่ออัญญบทเป็นชนามันจะเหมือนอย่างวินยูวินยูคือวินยู วินยุโนวินยูฉะนั้นคำว่าวินยูอ่ะ มันเป็นได้ทั้งเอกะและพหุฉะนั้นกัมมกูเนี่ยใครไม่ต้องเปลี่ยนก็ถูกนะ ก็คือกัมมังกรนติสีเลนาติกัมมกูกัมมกูตัวนี้ก็เป็นได้ทั้งเอกะและพหุบางคนเปลี่ยนแต่ไม่ได้เขาไม่ ดันไม่คือไม่เปลี่ยนสระอุตรงเนี้ยสระอุตรงเนี้ยยังเป็นสระอุไงกัมมะกูโน กูโนมันคืออะไร วินยูวินยูโนวินยูแล้วกูโนมาจากไหน
มันต้องเป็นคุโน แต่ผมยังงงอยู่ว่าไอโรมันมาจากไหนวะเนี่ย
โรอะไร
นี่ไงของผมเขียนโลเฉยเลย
ฮะกัมมกาโร
ธรรมกุโล ธรรมกุโลอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะ นะ
นี่ไงก็ผมถามเฮ้ยคุโนหรือคุโลอ๋อคุโลคุโล
ตัวฉะนั้นปัจจัยของหมวดกิตตปัจจัยอ่ะตัวที่ลบที่สุดธาตุอ่ะมันคือตัวไหนบ้างหนึ่งปิปัจจัยลบที่สุดธาตุ สองรูปัจจัยอ่ะคือลบที่สุดธาตุทิ้ง ส่วน ตุปัจจัยอ่ะตุปัจจัยมันเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงที่สุดธาตุแต่โดยมากไอ้ตุปัจจัยอ่ะที่สุดธาตุเป็นอะไรก็แล้วแต่โดยมากเขาจะเอาเป็นตะเป็นตะเป็นตะ มีบางตัวที่เอาเป็นนะแต่ว่าโดยมากจะเอาที่สุดธาตุเป็นตะ มันก็เลยมีรูปเป็น กัตตากัตตาโรหรือคัตตากัตตาโร ส่วนนีปัจจัยนีปัจจัยคือไม่มีอำนาจในการลบที่สุดธาตุลงแล้วเห็นสระอีเห็นสระอีเมื่อไหร่ นั่นคือนีปัจจัยถ้าเป็นพหุพจน์ก็จะเป็นจะอย่างเศรษฐีเป็นเศรษฐิโนก็เป็น การีการิโน ฉะนั้นที่เรามีปัญหากันมองไม่ออกจะมีแค่หนึ่งปิปัจจัย สอง ตุปัจจัยรูปัจจัยนอกนั้นไม่น่ามีปัญหา อันนี้ก็มาแปลแล้ววิเคราะห์คือชนเราใดถ้าเป็นพหุพจน์ ชนเราใดหรือว่าชนทั้งหลายเราใดแต่ใครจะเป็นชนเราใดไม่มีทั้งหลายผมก็ให้ถูกอยู่แล้วชนเราใดหรือชนทั้งหลายเราใด ย่อมกระทำซึ่งการงานโดยปกติเหตุนั้นชนทั้งหลายนั้นชื่อว่าผู้กระทำซึ่งการงานโดยปกติ
โดยปกติ
แปลว่าครั้งต่อไปใช้เวลาเยอะขึ้น มีใครสงสัยอะไรไหม มีใครได้หนึ่งใครได้ 1.1 อ่ะ
มีด้วยเหรอ
ท่านสุพรรณยังมีน้อยกว่าท่านไพรัตอีก ไพรัต 1.2 แล้วใช่ไหม
ไม่มี
ไม่สี่ รวนเริ่มรวน ฉะนั้นรูปวิเคราะห์ของนามกิจเนี่ยมันคือข้อที่5ข้อที่5ของนามกิจฉะนั้นข้อที่5เนี่ย ก็พยายามเขียนไป เขียนไปให้ได้ ก็คือบอก คือนึกถึงอะไรไม่ได้ก็นึกถึงว่ามันคือตัวธาตุอะไรก่อนแล้วก็มาประกอบลงวิภัตติอาขยาตให้ได้แล้วก็มีบทหน้าแปลว่าอะไรก็ประกอบเป็นวิภัตตินั้น เนี่ยฉะนั้นเวลาได้มากรรมกูเนี่ยเราต้องดูว่าผู้กระทำซึ่งการงานนะมันควรจะเป็นปัจจัยอะไรบ้างใน14ตัวก็นึกปัจจัย14ตัวให้ออกมีอะไรบ้างกวิมาแล้วมาลงมาลบตัวเองลบสุธาตุอาจจะเป็นกวิก็ได้ อาจจะเป็นรูปัจจัยก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดมีสระอูเมื่อไหร่เนี่ยกวิปัจจัยถ้ามันไม่ใช่เป็นโลกวิทูตัดทิ้งไปได้เลย ถ้าไม่ใช่ธาตุตัวเดียวธาตุตัวเดียวธาตุตัวเดียวจะไม่ลงรูปัจจัยนะ เพราะลงไปแล้วไม่รู้ว่าจะลบอะไร ฉะนั้นธาตุตัวเดียวที่ลงแล้วโครงตัวมันอยู่เองเนี่ยมันคือกวิปัจจัยแต่ถ้าเป็นรูปัจจัย ลงไม่ได้ เพราะว่ามันต้องลบสุธาตุทิ้งไม่มีการคงตัวธาตุไว้ด้วยถ้าเกิดเป็นธาตุตัวเดียวฉะนั้นรูปัจจัยจะเป็นธาตุสองตัวโดยมากจะมาลงกับพวกคมธาตุโดยมาก เช่นอันตคูปารคูโดยมากฉะนั้นถ้าเป็นรูปัจจัยโดยมากจะเป็นพวกศัพท์พวกนี้คมธาตุ จะไม่ค่อยเป็นธาตุตัวอื่น โอเคเอาตอนนี้ ก็ได้สองเต็มก็สองรูปนั่นแหละท่านนพชัยกับท่าน